สวัสดีครับ พบกันใน One Fruit Simulator ในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำโยรุ วี สาม กัน เพราะว่าน้องๆหลายคนถามมาเนาะว่าโยรุ วี สาม ทำยังไงนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง วิธีด้วยกันเนาะ ผมจะพูดถึงวิธีที่หนึ่งก่อน ทำตามผมเลยนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ คือ การทำตาม quest ไปเรื่อยๆ เริ่มจากที่เรามาอยู่ที่เกาะมารินก่อนนะ นี่ นี่มาตรงนี้นะครับ แต่ไม่ต้องคุยกับตรงนี้เพราะว่าไม่ใช่นะครับ <laughs> ก็มาคุยกับตัวนี้ครับ พอทุกคนน่าจะรู้จักตาเหี่ยวมีฮอคนะครับ นี่มาคุยกับเขา เขาบอกว่าให้ใช้ดาบของเขาอะในการคิว monster หนึ่งหมื่นตัว นี่หนึ่งหมื่นเห็นไหมมันจะขึ้นเลขหนึ่งหมื่นบนหัวนะครับ ดาบของเขาคืออะไร ดาบของเขาคือดาบโคคุโตะ อ่า ซึ่งตรงนี้คือโคคุโตะนะครับ แต่เงื่อนไขของเขาคือใช้ unless โคคุโตะนะครับ นี่ ซึ่งชื่อตรงนี้คือโคคุโตะเฉยๆ แสดงว่าไม่ใช่ โคคุโตะคือ วี หนึ่ง ครับ เพราะงั้น unless โคคุโตะคือ วี สอง น้องๆหลายคนก็ถามนะครับว่า วี สอง ทำยังไงก็ตามที่มาครับ เริ่มจากการที่เราต้องมีโคคุโตะก่อนเนาะ แล้วก็เราต้องไปหาแร่ครับ แร่สีม่วง หรือว่าชื่อ Dark Metal จากมิฮอคโลกที่สองนะครับ ทุกคนถ้าข้ามมาโลกที่สามได้ก็น่าจะเจอกับมิฮอคแล้วเนาะไม่สิไม่สิพี่ขอเรียกว่าทะเลแล้วกัน ทะเลที่สองโอเค ก็มาตรงนี้ครับ มาจะเป็นคนที่อัปเกรดดาบให้เราเนาะ Weapon Upgrader จ้า เด้อจ้าเด้อ ก็นี่ครับ กดเข้าไปเลือก Unless อยู่ตรงนี้ Unless Unless ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ ก็นี่ครับใช้ Dark Metal นะ หนึ่งอัน อย่างที่พี่บอกครับว่าหาได้จาก เอ่อ มิฮอค ใน ในทะเลที่สองนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ อ่า Dark Metal ตรงนี้จะเทรดไม่ได้นะครับ เพราะงั้นต้องหาเอง นี่ก็กลับไปที่ทะเลที่สองก่อนนะ ถ้าสมมุติว่าใครยังไม่มีโยรุ วี สอง แต่สำหรับพี่ได้แร่มาแล้วก็อัปเกรดเลยครับ นี่เรียบร้อยแล้วก็จะได้มาแล้วอยู่ในกระเป๋า หน้าตาก็จะคล้ายๆกันแต่เป็นระดับสีแดงนะครับ ขอพิมพ์ใหม่นะว่าโคคุโตะ นี่ครับจะเป็นโคคุโตะ วี สอง นี่ Unless โคคุโตะ ก็ใช้ตัวนี้แหละในการ kill monster สำหรับ quest ที่หนึ่งนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราไป kill monster ให้ครบ หนึ่งหมื่น กัน คือยืนเท่เฉยๆ ยืนให้ดูว่าเท่แค่ไหน <laughs> เป็นนักดาบที่บินได้นิดนึง ก็ลองกลับมาคุยนะครับ กับมิฮอคเหมือนเดิม โอเค เขาก็ยังยืนยันว่าให้เราคิว หนึ่งหมื่น ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปจัดการซะ เรามีแค่ skill เดียวเองเนาะ ขอจัดการแป๊บ นี่ครับ skill มาแล้ว โอ้ แล้วพี่กด skill ไปก็ kill ได้ถึงสามตัว อ่า แสดงว่ายอดต้องลดลงสิ นี่ไง ลดลงจริงด้วยครับ เป็น เก้าหมื่น ไม่ใช่ดิ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัว เพราะว่าเมื่อกี้ kill ไปสามตัว ซึ่งตอนนี้ก็ครบแล้ว หนึ่งหมื่น ตัว ก็ไปส่ง quest เพื่อรับ quest ต่อไป ก็ตอนที่ตีได้ครบ หนึ่งหมื่น ตัวเนาะ จะมีตัวหนังสือสีเหลืองๆขึ้นนะครับ ยาวมากอ่านไม่ออกหรอก <laughs> โอเค ไป ส่ง quest นี่ ขึ้นแล้ว เขาบอกว่าไม่เร็วเลย แล้วก็ให้เราไปจัดการกับตัวของเขาเองเนี่ย สามสิบ ครั้ง ในทะเลที่สอง ทะเลที่สองนะทุกคน นี่ ทีนี้ใครที่ถามว่ามิฮอคทะเลที่สองคือตัวไหนเดี๋ยวก็จะพาไปดูแล้วครับ ก็คือตัวที่ drop แร่สีม่วงนั่นแหละ อ้อ แล้วก็จะมี quest ที่ให้ตีมิฮอคโลกที่สามนะครับ ก็หน้าตาของเกาะจะอยู่ทางซ้ายมือเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องได้ทำ quest นี้เหมือนกันหลังจากที่ตี สามสิบ ตัวทะเลที่สองเสร็จแล้ว ซึ่งแต่ละ quest นี่ผมใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะ อย่างตีหนึ่งหมื่นตัวผมใช้ประมาณ ชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับ นี่เดี๋ยวผมไปตีมิฮอคทะเลที่สอง แล้วก็มิฮอคทะเลที่สองเนี่ยผมใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าเหมือนกัน เพราะว่าต้อง เอ่อ รีเซิร์ฟไปมาเนาะ เพราะว่า สามสิบ ตัวผมไม่สามารถรอได้นะครับ สำหรับใครที่ต้องการหาแร่ก็ใช้วิธีนี้ได้นะ โอเค ตอนนี้อยู่ทะเลที่สองแล้ว โดด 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 แล้วมองทางซ้ายมือครับ เห็นไหม เกาะตรงนั้นจะไม่อยู่ในแผนที่ด้วยนะ ไปกัน ก็มีฮอคตัวนี้นะครับ จะเกิดทุกๆ สามสิบ นาที อาจจะไม่เป๊ะนะ ก็ในเมื่อมันเกิดนานใช่ไหม เราก็เซฟไว้ นี่ เซฟไว้ก่อนครับ แล้วก็ที่ผมแนะนำเนาะก็คือรีเซิร์ฟเรื่อยๆ ก็คือออกแล้วก็เข้าใหม่ ออกแล้วเข้าใหม่ให้เปลี่ยนเซิร์ฟอะ เราจะได้เจอมิฮอคตัวต่อไปนะครับ งั้นเดี๋ยวผมก็ต้องไปจัดการก่อน ขอใช้ดาบของเขาในการจัดการละกัน เพื่อความเท่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย เพื่อความเท่ล้วนๆ ก็ไปจัดการให้ครบนะครับ สามสิบ ตัว สามสิบ ตัว เผื่อพูดไม่ชัด ไปโอเคครับ ก็ตอนนี้ผมจัดการไปแล้วทั้งหมด สามสิบ ตัวด้วยกันนะครับ ก็เหนื่อย คำเดียวเลย เหนื่อย <laughs> โอเค ไป quest ต่อไปกัน นี่ เดี๋ยวขอส่ง quest ก่อน เรียบร้อย โอเคครับ นี่ เขาบอกว่าให้ kill ตัวเขา ห้า ครั้งในทะเลที่สาม นั่นก็คือเกาะเมื่อกี้นะครับ ที่ทุกคนเห็นเนาะ ที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ ซึ่ง เอ่อ ตรงนี้นับ เขานับครั้งที่ผมเคยสู้แล้วด้วยนะ ก็เลยไป quest ถัดไปเลย quest ถัดไปก็คือส่ง essence ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ ชิ้นครับ ซึ่งตัวที่ drop ก็คือมิฮอคที่เกิดตามเกาะต่างๆนั่นแหละ ก็คือเหมือน quest ที่ quest ก่อนหน้าเมื่อกี้นะ เราตีเขานะครับ เราก็จะมีโอกาส drop essence ซึ่ง เอ่อ quest นี้เป็น quest ที่คิดว่ายากที่สุด เพราะว่าโอกาส drop น้อยมากๆ นี่ โอเค ผมก็จะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะส่งนะครับ แต่ก็เดี๋ยวดูหน้าตาก่อนนะว่าโคคุโตะ essence เป็นยังไง นี่ครับโคคุโตะ essence นะ อันนี้ใช้เวลานานที่สุดผมใช้เวลาประมาณเกือบเดือนเลยมั้ง โอเคผมส่งเรียบร้อยแล้ว ส่ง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  หลังจากนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ รอรับดาบได้เลย นี่โคคุโตะ Inventory อยู่ในกระเป๋าของเราเรียบร้อย อ่านเพื่อความชัวร์อ่านอีกรอบ เห็นคำว่า already นี่คือ โอเค แล้วแล้วอะไรสักอย่าง แล้ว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  นี่ครับ True Kokuto เราเจอแล้ว ไม่ใช่สิ เราได้มาแล้ว นี่เราก็จะมีโคคุโตะทั้งหมดสาม อ่า สามขั้นด้วยกัน โอ้โห เป็นไงครับ เท่ดีไหม นี่คือทั้งหมดของวิธีที่หนึ่งนะครับ สำหรับที่ผมแนะนำเนาะ ต่อไปเป็นวิธีที่สองครับ วิธีที่สองนะครับ ที่จะแนะนำน้องๆ ก็คือ น้องๆต้องมีดาบโยรุก่อนนะ ก็คือมี gamepass โยรุ แล้วก็ไปทำ วี สอง ด้วยนะ นี่ต้องมี Unless Kokuto นะครับ แล้วก็กลับไปที่มิฮอค กด skip ครับ อ้อ แต่เขาบอกว่ายังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องถอดดาบออกก่อน กด skip คืออะไร ก็คือการใช้ Robux นั่นเอง นั่นเองนะครับ ก็คือเติมเกมนั่นแหละ นี่กด skip ครับ ใช้ทั้งหมด แปดร้อย Robux นะครับ เราก็จะได้ วี สาม มาเลย โดยที่ไม่ต้องทำ quest ก่อนหน้านะครับ ซึ่งถ้ามีเงินก็ทำนะ แต่ถ้าไม่มีเงินก็ลองทำ quest แบบผมก็ได้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย